สวัสดีครับ สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อครับ เด้ออ่ามามื้อนี้นะครับ ขออนุญาตอัดเป็นวิดีโอดีกว่าเนาะครับเนาะเพราะว่าขึ้นไล่นี่ก็มันก็สียากๆแน่นะครับอ้าวขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่นน้อย ชาแนล นะครับอ่ามาพบพ้อกับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบเอ็ดเนาะครับเนาะสิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับยามเช้าๆแบบนี้นะครับก็ทักทายพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเด้ออ่ะอัดเป็นคลิปดีกว่านะครับเนื่องจากว่ามื้อนี้เป็นหยังคือได้มาอัดคลิปบ่ได้ไปเฮ็ดงานครับลางานไว้สองมื้อลาพักร้อนเลยบ่ได้ไปไสจ่อยนะครับเนื่องจากว่าคุยกันทางโทรศัพท์กับหมู่นะครับว่ามื้อนี้สิเดินทางไปงานบวชหมู่นะครับอยู่ทั้งพูนละทั้งเรื่องนกท่าพูนละทั้งเรื่องนกท่าทั้งยโสธรทั้งอุบลอำนาจพูนละนะครับแล้วแล้วก็ว่าสิเลยไปมุกดาหารไปหาเจ๊กหนึ่งแล้วก็ไปหาถั่วงอกนะครับแล้วก็ไปหาพี่น็อตแต่ปรากฏว่ามื้อนี้นะครับโทรหาหมู่โทรหาเพื่อนโทรบอกว่าฮอดละบ่ฮอดบ้านงานละบ่นะครับหมู่เขาบอกว่าจังไดหมู่บอกเขาบอกว่างานวันที่สิบสี่พุ่นได้ว่าซั่น <laughs> แสดงว่าตอนแรกหมู่โทรมาผมฟังผิดเขาเจ้าบอกว่าวันที่สิบสี่แต่ว่าผมฟังเป็นวันที่สิบนะครับวันที่สิบเอ็ดแหมฟังเป็นวันที่สิบเอ็ดก็เลยได้ลางานไว้วันที่สิบเอ็ด สิบสองว่าซั่นเนาะพฤหัสกับศุกร์สิลางานไว้แล้วก็สิได้ต่อเนื่องยาวเลยนะครับหลังสงกรานต์ผมจะค่อยสิกลับไปเฮ็ดงานว่าซั่นเนาะก็เลยลาพักร้อนไว้หัวหน้าก็อนุมัติอิหยังเรียบร้อยแต่ว่าโทรไปหาหมู่มื้อนี้นะครับหมู่ก็เลยบอกว่าเอ๊ะบ่แม่นเด้อบ่แม่นวันที่สิบ สิบเอ็ดเด้เป็นวันที่สิบสี่นะครับวันที่สิบสี่ก็อีกกี่มื้อมื้อนี้ก็สิบเอ็ดเนาะสิบเอ็ดวันพฤหัสสิบสองวันศุกร์สิบสามวันเสาร์สิบสี่ครับวันอาทิตย์เนาะก็สิได้ไปพุ่นละวันที่สิบสี่ก็สิได้สวนทางกันกับเจ๊กหนึ่งล่ะคือเพิ่นว่าเพิ่นสิมาบ้านนี่วันเสาร์นี่วันที่สิบสามแต่ว่าก็บ่เป็นหยังไปกะถ้าเกิดบ่ได้แวะไปทางมุกดาหารผมก็สิไปกลับเอาเนาะก็สิไปกลับเอาอ่ามื้อนี้มาชี้แจงเรื่องหลายเรื่องนะครับสิมาเว้าสู่กันฟังนะครับในเรื่องของน้องคำหล่าสิไปขึ้นคอนเสิร์ตนะครับอ่ามื้อนี้ก็ได้สถานที่มาแล้วได้เวลามาแล้วนะครับวันที่เฮาก็รู้แล้วนะครับว่าน้องคำหล่าลำละครก็สิได้ไปร่วมงานคอนเสิร์ตวันที่หนึ่งพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับในงานวันแรงงานนะครับที่ลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เพิ่นได้จัดขึ้นกันนะครับเอ่อเพิ่นก็แจ้งข่าวมาแล้วล่ะนะว่า จัดอยู่ไสนะครับจัดอยู่หมองใด เริ่มเวลาเท่าใดนะครับเนาะเพิ่นก็แจ้งมาว่าจัดอยู่มูนพุ่นอยู่ทางรังสิตอยู่ตลาดสี่มุมเมืองนะครับอยู่ตรงข้ามกับ เสียรังสิตเลยเด้ตลาดสี่มุมเมืองนะครับใกล้ๆกับสนามบินดอนเมืองเนาะก็บ่ไกลถ้าเกิดว่าซุ่มผมไปกะลงสนามบินดอนเมืองก็นั่งรถมาคราวเดียวนะครับงานปกติเพิ่นก็สิเริ่มประมาณ สิบห้านาฬิกาฮอดสี่ทุ่ม บ่ายสามฮอดสี่ทุ่มนะครับทุกปีก็สิเป็นแบบนี้แหละประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับเลิกก็สี่ทุ่มห้าทุ่มหมดละนะฮะเพราะว่า แรงงานแล้วก็คนหยุดงานเพิ่นหยุดหลายนะครับเพิ่นก็สิได้มาร่วมงานนี้เนาะแล้วก็สิมีศิลปินจากหลายค่ายนะครับเป็นเบอร์หนึ่งหนึ่งเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์ต้นๆนะครับของประเทศไทยเฮานะครับเพราะว่าทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครเพิ่นก็สิ ร่วมเอาศิลปินที่เพิ่นเคยไปสัมภาษณ์นะครับสัมภาษณ์ใน รายการลูกทุ่งมหานครของเพิ่นนะครับเพิ่นก็สิเอามาขึ้นเวทีตุ่มโฮมกันนะครับหนึ่งในนั้นกะสิเป็นน้องสาวหล่าของตาเฮานะครับ คำล่าลำละครได้ไปแน่นอนเนาะ เออหลายๆคนเพิ่นถามว่าน้องฟ้าได้ไปน้ำบอน้องฟ้าทวีพรหมู่เพิ่นนั่นนะครับเพิ่นว่าไอ้เพิ่นก็ติดตามไปเบิ่ง เพลงนะครับไปเบิ่งเพลงของน้องฟ้าน้องก็ฮ้องม่วนเพิ่นว่า อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวสิ บ่ทันรู้นะครับน่าสิบ่ได้ไปน่าสิได้ไปแค่ น้องหลาลำละครนะครับบ่ได้ไปดอกน้องฟ้าเพราะว่า อ่าทางทีมงานติดต่อไป ที่ผอ.สถานีนะครับอ้ายวสุ เลิศจันยานะครับเอ่อกับประสานงานกันไปก็แจ้งไปว่า ศิลปินสิไป คือน้องคำลาผู้เดียวนะครับ ขออภัยด้วยครับเด้อ แล้วก็มื้อคืนนี่มื้อคืนก็ได้ไปขึ้นช่องกับ เจ็กหนึ่ง วันฉลองนะครับทุลักทุเลนิดหนึ่งเพื่อสิขึ้นได้ เพิ่นก็ให้ไปโหลดโปรแกรมอีหยังสตรีมยาสตรีมเยอะอีหยังของเพิ่นแหละครับมันก็โหลดบ่ได้พอโหลดบ่ได้ผมเข้าไปผมก็เข้าไปบ่ได้เข้าไปได้ผมก็บ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากัน บ่ได้ยินเสียงเพิ่นเว้ากันผมก็ไปเว้าแทรกเขา เนาะครับนอกมื้อคืนก็ต้องขออภัยเด้อนะครับผมบ่ได้ยินเสียง คนอยู่ในห้อง สี่คนบ่ได้ยินเสียง เจกหนึ่งบ่เห็นรูปฮอดเจกหนึ่งนะครับแต่ว่าเห็นแต่รูปของถั่วงอกแล้วก็รูปของ พี่น็อตนะครับแต่ว่าบ่ได้ยินเสียงเพิ่นอ่านปากเอาเพิ่นเว้าไปกะ กะ อาจสิสวนเพิ่นนะครับเมื่อคืนมันก็เลยทุลักทุเลมันก็เลยเหมือนกับไปเว้าสวนเพิ่นเวลาเพิ่นเว้าอยู่ <laughs> มันบ่ได้ยินนะครับเวลาอ่านคอมเมนต์ผมก็บ่เห็นผมมาเบิ่งในในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเอานะครับ เนาะนี่คือสาเหตุที่ เว้าสวนกันเมื่อคืน เอามื้อนี้เอาใหม่เอาใหม่เพิ่นว่าเดี๋ยวเพิ่นสิส่งโปรแกรมเพิ่นสิส่ง อ่าโปรแกรม stream มาให้ แล้วก็สิบอกวิธีว่าเข้าจังใดกดหม่องใดเนาะเพราะว่าเรื่องของ YouTube นี่ผมบ่เคยไลฟ์สดจักเทื่อเด้อครับเด้อพี่น้อง YouTube บ่เคยไลฟ์สดนำเขาจักเทื่อนะบ่เคยเปิดช่องบ่เคยฮู้เรื่องเลยมีแต่เขาไปเบิ่งมีแต่เขาไป search หาอยากเบิ่งหยังก็เขาไป search หาแต่ว่าบ่เคยเขาไปเล่นบ่เคยเขาไปไลฟ์สด ก็เลยอาจสิบ่บ่บ่ฮู้เท่าใดนะครับ มื้อนี้ก็เป็นหวัด เป็นหวัดเสียงแหบเป็นไข้ไว้โอ้ยอากาศมันเปลี่ยนแปลงฝนมันก็ตกเนาะ มื้อวานก็ตกเด้ครับพี่น้องตก ลิ่นๆเนาะมื้อก่อนนี่ก็ตกเบิดมื้อนะครับพายุเข้ามื้อนี้ก็ ครึมๆแน่ สวยๆมากก็มีแดดนิดนึงนะครับมีแดดออกมาแล้ว เอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย เอามื้อนี้ก็มาเว้านัวหัวม่วนกันนะครับอัดเป็นคลิปวิดีโอมาฝากพ่อแม่พี่น้อง อ่าแฟนคลับของน้องคำหลาลำละคร เนาะ เออก็บ่เข้าใจคือกันเป็นหยังคือมีแต่คน เข้าไปมีแต่คน พวกที่บ่มักนะเพิ่นคือมาเว้าให้น้องลาคักแน่แท้ว่าซั่นเนาะ หมู่บ้านป่าล่องแล้วก็ ปกป้องอยู่เนาะครับนะครับเข้าไปเบิ่ง ในช่องของป่าล่องขอนแก่นนะครับ ผมก็เข้าไปเบิ่งเพิ่นอยู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นปกป้องน้องคำหลาเต็มที่เนาะ จักอีหยังเนาะคนเว้าก็เดียน <laughs> ขนาดพายุมากก็ยังมาโทษน้อง อีหยังบ่เอ่ยชื่ออีหยังก็บ่เอ่ยชื่อ ครูเพลงก็มาว่าน้องอีกนะครับมันมีเหตุแล้วก็มีผล เนาะว่ากันบ่ได้ดอกเนาะผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างผู้ใดสิว่าจังไดก็สร้างเฮาสนับสนุนน้อง เฮาให้กำลังใจน้องเฮาพร้อมที่ส่งเสริมสนับสนุนน้อง นะครับส่งเสริมสนับสนุนน้องคำหลา ให้เพิ่นได้มีชื่อเสียงโด่งดังให้เพิ่นได้ผลิตผลงานเพลงออกมาให้แฟนเพลงแฟนคลับของเฮานะครับบ่ว่าสิอยู่ในประเทศไทยอยู่ประเทศใดก็ตามแต่นะครับหรือว่าอยู่ทางสปป.ลาวเองก็ตามแต่นะครับ เนาะเฮาซอยกันสนับสนุน น้องหลาคำแพงน้องหลาล่ำละครของเฮานะครับให้เราได้ มีชื่อเสียงโด่งดังเนาะพากันหา ช่องให้น้องออกพากันหาเวทีให้น้องขึ้นเป็นหยัง เนาะ เออ มาด่าน้องมาว่าน้องเฮ็ดหยังว่าซั่นเนาะ มันก็มีอยู่สองเดียวๆนั่นล่ะครับเดี๋ยวสิให้พี่น็อตจัดการพี่น็อตแล้วบอกให้ฟังเมื่อคืนศูนย์เติมคือกัน แต่ว่าก็ว่าคนบ่เป็นขนาดพี่ทั่วงอกแล้วว่าคนบ่เป็น หน้าไม้ ในวงเล็บหน้าไม้เด้อ หลังไม้เจ้าบ่ฮู้ว่าติ แล้วว่าคนบ่เป็นคือเรายังศูนย์เรายัง ขึ้นว่าเนาะ เป็นหวัดมื้อนี้ เสียงก็สิมือๆแม่ สองสาม มื้อละเสียง มือบ่ทันมาเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาแจ้งข่าวดีนะครับเกี่ยวกับน้องหลาลำละครเนาะเดือนหน้าแล้วอีกบ่ถึงเดือนครับมื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับอีก ยี่สิบกว่ามื้อ เนาะ น้องหลาลำละครของเฮาก็สิได้ไปแสดงคอนเสิร์ตนะครับอยู่ที่กรุงเทพมหานคร อยู่ตลาดสี่มุมเมืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับวันที่หนึ่งพฤษภาคมตั้งแต่เวลาบ่ายสามเป็นต้นไปนะครับไปจนฮอด สี่ทุ่มเนาะ อ่าน้องหลาคำแพงก็สิไปร่วมแจมนะครับไปร่วมร้องเพลง กับศิลปินเบอร์ต้นๆของ เมืองไทยนะครับเพราะว่าทั้งช่อง ช่องเก้าอสมทหรือว่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะครับเพิ่นก็สิเอาร่วมเอาศิลปินที่เพิ่นเคยมาสัมภาษณ์นะฮะสัมภาษณ์ในคลื่นเพิ่นนั่นล่ะในรายการของเพิ่นนั่นล่ะเพิ่นก็สิเอามาตุ่มมาร่วมกันแล้วก็เอาไปขึ้นคอนเสิร์ต ทุกปีครับเป็นแบบนี้ทุกปีปีวังหันก็มีจินตลา อ่าจินตลาภูลาภนะครับมีผีไพพงศธรตายอรไทย โอ้ยซึ่งกันหลายคนนะครับปีนี้ก็ หลายคนคือการเดี๋ยวโปสเตอร์ออกมาเดี๋ยวจะเอามาให้พ่อแม่พี่น้องของเฮาได้รับชมรับทราบกัน ว่ามีศิลปินท่านใดแน่นะครับแต่ว่าหนึ่งในนั้น ก็สิเป็นศิลปิน จากทางสปป.ลาว คำล่าลำละครนะครับสาวดอกหญ้าคำล่าลำละครไปรวมไปแจมแน่นอนนะครับเพราะว่าได้คุยกับทั้งน้องไว้แล้วนะครับทั้งเจกหนึ่งทั้งทีมงานก็ได้ประสานไปทั้งน้องคำหลาน้องคำหลาเซเยตโอเคแล้วนะครับว่า วันที่หนึ่ง สิได้ไปร่วมงานกับทางลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ที่เพิ่นจัดวันแรงงานขึ้นนะครับมื้อนั้นรับรองได้เลยว่าศิลปินคับคั่งทั่วประเทศทั่วเวทีเต็มเวทีแน่นอนและกะแฟนคลับแฟนเพลงนะครับผู้ที่เพิ่นหยุดงานเนาะมื้อนั้นวันที่หนึ่ง หนึ่งพฤษภาเนี่ยกะเป็นวันแรงงานก็คือเพิ่นหยุดงานกันหลายคนเนาะทุกปีก็สิมาโฮมมาตุ่มกันนะครับเพิ่นมักเพิ่นชื่นเพิ่นชอบศิลปินท่านใดเพิ่นก็สิมีดอกไม้มีพวงมาลัยมีหยังมาให้ก็ตามแต่แล้วแต่ว่าเพิ่นสิมักศิลปินท่านใดนะครับแต่ว่ามื้อนั้นคนหลายแน่นอนครับรับประกันได้ว่าคนหลายแน่นอนแล้วก็น้องหลาคำแพงของเฮานะครับน้องล่าลำละครก็สิได้ไปขึ้นเวทีเอาเพลงใหม่ล่าสุด เอาเพลงใหม่ล่าสุดนะครับอย่ากอดผัวเขา ไปยาวไปเต้นไปร้องให้พ่อแม่พี่น้อง ทั่วประเทศทั่วโลกได้ฟังแน่นอนนะครับบ่แน่เด้อมื้อนี้นะครับเพิ่นอาจสิไป อ่าถ่ายทำ เอ็ม วี กันเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิถ่ายทำ เอ็ม วี อีกบ่หลายเพราะว่าได้ถ่ายทำได้เก็บรูปเก็บ คลิปเก็บนั่นเก็บนี่มาแล้วก็ไปเพิ่มเติมอีกนิดๆน้อยๆนะครับอ่าท่านแน่นอนท่านสงกรานต์แน่นอน พี่น้องได้ไปเปิดแน่นอนครับในงานสงกรานต์ได้ไปเปิดเต้นเปิดแฮกันอยู่แล้ว ผมว่าผมสิเปิดเบิร์ดมือคือกันนะครับปั๊มยอดไล่ให้ละให้อีหลา อย่าลืมเด้อถ้าเกิดว่าซิงเกิลใหม่นะครับอยากกอดผัวเขาออกมานะครับพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมเข้าไปปั๊มยอด ไปแชร์ไปกดไลค์กดแชร์กันเด้อครับเด้อเนาะซอยกันซอยกันนะครับนะ ผมว่าท่านแน่นอนเห็นน้องลา ลำละครเพิ่นออกมา ไลฟ์สดอยู่มื้อนั้นเพิ่นว่าท่านสงกรานต์แน่นอนสงกรานต์กับสิบสอง สิบสามเนาะเริ่มสิบ สิบสามบ่บ้านผมก็คือแห่พระกับวันที่สิบสามเริ่มเล่นน้ำเริ่มอิหยังกันกับประมาณประมาณนี้แหละครับประมาณวันที่สิบสาม สิบสี่นะครับเพราะว่าอยู่บ้านนี่ก็คือสิจัด งานให้กับ ผู้สูงอายุเพิ่นคือกันนะครับก็คือทีมงานของเฮานี่ล่ะไปรวมกับทั้งอบตทั้งอีหยังจังซี่นะก็คือสิเชิญผู้สูงอายุ มานั่งเฮี้ยงกันเบิดสุคนหมู่บ้านผมผู้สูงอายุเกือบร้อยคนนะครับเนาะเฮาก็สิเอา อ่า น้ำให้ผู้สูงอายุ อ่าไปหดมือหดหยังให้เพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นผูกแขนให้ถ้าเฮานี่คือประเพณีบ้านผมเด้ให้เพิ่นผูกแขนให้เนาะอ่าผู้ใดมาจากกรุงเทพกรุงไทยผู้ใดมี ทรัพย์สินนะครับมีทุนทรัพย์กะ ไอเอาเงิน ให้ผู้เฒ่ายี่สิบ สามสิบเพิ่นก็ดีใจแล้วนะครับเนาะนี่คือประเพณีทั้งบ้านผมเนาะเออแล้วก็เขาก็สิร่วมเงินกันทั้งทั้งผู้ที่ มีกำลังแน่หรือว่าไปขอสนับสนุนจาก ทางสสทาง อบตเนาะเพิ่นก็สิมาซื้อเสื้อบักกะแลงซื้อของขวัญซื้ออิหยังก็ตามแต่นะครับให้กับผู้สูงอายุในบ้านเนาะผู้สูงอายุเพิ่นก็สินั่งเฮี้ยงกันหลับทราบเลยนะครับเป็นร้อยๆคนจัดเก้าอี้ให้เพิ่นละกะเด็กน้อยวัยรุ่นนะครับ ผู้เฒ่าไอ้เด็กน้อยที่คนที่ยังบ่ทันถึงหกสิบปีอ่ะเพิ่นก็สิเป็นไอ้เข้าคิวเลี้ยงกันนะเออก็สิเอาน้ำไปหดให้ หดหดมือให้จังซี่เนาะ ผู้สูงอายุเพิ่นก็สิผูกแขนให้เฮาเป็นประเภทนี้จังซี่ครับอยู่บ้านผมจัดมาแบบนี้ตลอดเนาะเออ แล้วก็สิมีการแห่พระ มื้อนั่นถ้าเกิดว่า เพลงของน้องลาล่ำละครออกมาท่าน ผมสิไปเปิดอยู่ในวัดเปิด แบบ หอกระจายข่าว ผู้ใหญ่บ้านพุ่นละนะครับเอาเครื่องเสียงบอกเปิดในเครื่องเสียงดีกว่ามันจะค่อยดังเพราะว่าเครื่องเสียงมูผมเอามาสนับสนุนในในมืองานเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเบิ่งพี่น้องนะครับสิเปิดเพลงของน้องลาคำแพงเบิดมือ เนาะกอดใจให้ลาแน่นะครับโอ้ไออยากกอดผัวเขากอดใจให้ลาแน่ก็สิเปิดเนาะ กอดใจให้ลาแน่ก็สิเปิดคือกันนะครับเดี๋ยวรอชม เอ็ม วี เร็วๆนี้ ก่อนสงกรานต์ก่อนสงกรานต์แน่นอนนะครับน้องคำหลาเพิ่นออกมาชี้แจงมาไลฟ์สดแล้วว่าท่านสงกรานต์ผู้ใดอยากเอาไปเปิดในรถแห่ผู้ใดอยากเอาไปเต้น รับรองว่าท่านแน่นอนนะครับ เออแล้วก็น้องคำหลาก็สิได้เอาเพลงพวกนี้ละเนาะไปขึ้นบนเวทีคอนเสิร์ตซึ่งเป็นศิลปินสปป.ลาวมีเพลงเป็นของตัวเอง นะครับไปโชว์ไปร้องบนเวทีระดับประเทศในเมืองไทยนะครับถือได้ว่าเป็นเวทีระดับประเทศเลยได้วันที่หนึ่งพฤษภาคมวันแรงงานสีหอดนี่นะครับเพราะว่าทางคลื่น เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครเพิ่นจัดขึ้นนะครับในประเทศไทยกะฮู้ๆกันอยู่แล้วนะครับว่าลูกทุ่งมหานคร เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์เป็นคลื่นอันดับต้นๆคลื่นอันดับหนึ่งที่เปิดเพลงลูกทุ่งนะครับในประเทศไทยของเฮาซึ่ง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครเพิ่นก็จัดตลอดจัดทุกปีนะครับจัดทุกปีแล้วก็สิเชิญเอาศิลปินที่เพิ่นเคยมาสัมภาษณ์ในรายการของเพิ่นนะครับเอามาตุ่มมาโฮมกันหนึ่งในนั้นศิลปินน้องลาล่ำละครของเฮาก็เคยไปสัมภาษณ์กับ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครอยู่นะครับในช่วงของพี่หมีเนาะตอนนั้นรู้สึกว่าสิเป็นพี่หมีเนาะพี่หมีมาสัมภาษณ์เองเนาะนี่ก็คือโอกาสดีๆมาแล้วสำหรับน้องลาลำละครของเรานะครับเป็นโอกาสที่ดีซึ่งทางทีมงานโทรไปบอกน้องไล่ไปบอกน้องว่าสิไปอยู่บ่น้องลาวันที่หนึ่งนี่มีงานขึ้นคอนเสิร์ตอยู่กรุงเทพมหานครวันแรงงานน้องลาบ่คิดหยังหลายเลยนะครับน้องลาเซเยดน้องลาตอบตกลงเลยน้องลาว่าอยากไปนะครับอืมซึ่งมาไล่ออนไลน์ต่างๆนะครับทั้งช่องที่สนับสนุนน้องคำหลาเพิ่นกะได้ไปโปรโมทเพิ่นก็ได้ไปประกาศแล้วล่ะบ่ว่าสิเป็นไอ้ เอฟ ซี บ้านฮักเป็ดน้อยนะครับก็สามารถที่สิโอนมาไล่ให้ทาง เอฟ ซี เป็ดน้อยบ้านฮักเพิ่นเนาะบ้านฮักเป็ดน้อยเพิ่นก็สิได้เอามารวบรวมแล้วก็วันงานนี่เพิ่นก็สิได้เอามาอ่าเฮ็ดเป็นพวงมาลัยใหญ่ๆนะครับไปห้อยให้กับน้องหลาลำละครของเฮาก็สิบ่ได้สิบ่ได้หลายกว่าหมู่เขาบ่เนาะเพราะว่าปกติศิลปินเขาก็สิได้แต่ดอกไม้ได้ทิปนั่นทิปนี่หน่อยๆศิลปินดังๆเขาเนาะเอาซอยกันพี่น้อง <coughs> ซอยกันสนับสนุนซอยกันเชียร์ซอยกันผลักดันนะครับให้น้องของเฮาได้มีชื่อเสียงเออไหนๆเพิ่นกะมาถึงขนาดนี้แล้วนะครับจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับจากผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งประวัติเพิ่นก็เบาไว้แล้วเนาะผู้หญิงตัวเล็กๆเออแต่น้อยๆคุณครูก็บอกว่ามักเรื่องร้องล่ำทำเพลงนะครับแล้วก็มือมีงานประกวดอยู่หม่องใดก็หนีพ่อใหญ่หนีพ่อโตแม่โตไปประกวดเออนี่คืออ่าการสู่ชีวิตของเพิ่นนะครับเพื่อสิได้มาฮอดทุกมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่สิลำบากหลายนะครับบ่ว่าสิไปอ่าอยู่เป็นศิลปินอยู่ในวงนั้นวงนี้ไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กอยู่กรุงเทพมหานครโอ้ยผ่านอีหยังมาหลายนะครับอายุก็บ่หลายเด้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีก็ถือว่า เป็นการเริ่มต้นที่ดีของน้องนะครับอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปีสมัยตาเฮาเนี่ยยัง กำลังเรียนจบปริญญาตรีใหม่ๆได้ตอนนั้นเนาะก็ยัง เริ่มเฮ็ดงานเฮ็ดการยังบ่ค่อยฮู้เรื่องอีหยังเด้แต่ว่าตอนนี้นะครับอายุของน้องประมาณนี้ น้องมาไกลได้ฮอดขนาดนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จไปในขั้นหนึ่งแล้วนะครับถ้าถ้าเฮาอยากให้น้องประสบความสำเร็จไปอีกสูงๆกว่านี้ถ้าเฮาก็ต้องซอยกันสนับสนุนซอยกันเชียร์ซอยกันผลักดัน นะครับอย่าลืมเด้อผู้ใดอยากสิให้มาไล่ออนไลน์น้องก็สามารถที่ติดต่อไปทางบ้านฮักเป็ดน้อยได้นะครับ หรือว่าไปทางช่องพี่หนึ่งเจ๊กหนึ่งอีหยังของเพิ่นก็ได้ลองสอบถามเพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อ ช่องผมนี่ก็คือไลฟ์สดได้แล้วล่ะแต่ว่า บ่ทันขึ้นไลฟ์ อัดคลิปมาให้พี่น้องก่อนนะครับเนาะเมื่อคืนกับทุลักทุเลกันเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ก็สิสลับกันไปเนาะสี่คนนี่ก็สิสลับกันไปเมื่อก่อนนี่ไปช่องของ ของไผของ พี่น็อตเมื่อคืนไปช่องของเจ๊กหนึ่งนะครับมื้อนี้อาจสิไปช่องของ ถั่วงอกมือนะครับมือต่อๆไปอาจสิมาช่องของเม่นน้อยชาแนลก็ได้ จากไหนก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดตามกดติดตามมาเด้อครับเด้อเป็นช่องน้องใหม่นะครับคนติดตามยังบ่หลายห้าร้อยกว่าคนเพิ่งสิไลฟ์สดได้นำเขา เนาะเพิ่งสิไลฟ์สดได้นำเขาแต่ก่อนไลฟ์สดบ่ได้ได้ต้องรอตั้งเจ็ดมื้อสงสัยเป็นกฎกติกาของ Facebook ใหม่นะครับ เนาะต้องรอเจ็ดมื้อเปิดช่องมาเนาะคนติดตามห้าสิบคนขึ้นไปหรือว่าห้าร้อยคนขึ้นไปอันนี้ก็บ่รู้คือกันเพราะว่าประมาณเกือบห้าร้อย สี่ร้อยแปดสิบกว่าๆเด้อที่ผมไลฟ์สดได้ครั้งแรก อืมเสียงก็ยังบ่เข้าเข้าที่ดอกพี่น้องเอ้ยเสียงก็ยังแหบอยู่ ย้อนว่าอากาศเปลี่ยนแปลงเป็นหวัดนี่แหละนะครับปกติเสียงสิบ่แหบขนาดนี้ อ่าเดี๋ยวมื้อนี้ขอแก้ตัวใหม่นะครับอาจสิเข้า คือมื้อคืนนี่บ่รู้เรื่องอีหลีนะครับเข้าไปก็บ่เห็นไผ เนาะบ่เห็นคนเห็นแต่ เห็นแต่ปากเห็นเห็นรูปอยู่แต่ว่าบ่เห็นรูปเจ้าของช่องบ่ฮู้ว่าเจ้าของช่องเพิ่นเว้าอีหยังแหน่จังซี่นะก็ได้มาเปิดเบิ่งในโทรศัพท์อีกเครื่องนึงเอา เนาะมันก็เลยเว้าสวนกันบัดนี้ ก็เลยบ่ฮู้ว่าเขาเว้าอีหยังแหน่เดี๋ยวมื้อนี้เอาใหม่มื้อนี้เดี๋ยวสิโหลดโปรแกรมนั้นโปรแกรมนี้ตามที่ทางถั่วงอกทางเจ๊กหนึ่งเพิ่นบอกมาเนาะครับเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับก็ ฝากไว้นะครับเด้อฝากไว้นะวันที่หนึ่งพฤษภาคมสิฮอดนี้นะครับวันแรงงานแห่งชาติเนาะน้องหลาคำแพงของเฮาสิได้ไปขึ้นเวทีระดับประเทศนะครับในเวทีที่ทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหามหานครเพิ่นได้จัดขึ้นนะครับอยู่ที่ตลาดสี่มุมเมืองเด้อพี่น้องเด้อนะครับอยู่ใกล้ๆสนามบินดอนเมืองใกล้ๆเสียรังสิตนะครับใกล้ๆกับอ่าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับมันสิอยู่ใกล้ๆกันเนาะอ่าซึ่งก็เป็นสถานที่ที่โอโถงเป็นสถานที่ที่เปิดรองรับ คนไปเบิ่งได้หลายนะครับ เวลาในการแสดงกะน่าสิเป็น สิบสามนาฬิกา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไปไปจนฮอดสี่ทุ่มนะครับเพราะว่าปกติเพิ่นก็สิจัดประมาณนี้ล่ะ เนาะจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับที่เป็นแฟนเพลงแฟนคลับของน้องหลาสาวหลาล่ำละครของเฮานะครับไปติดตามเพิ่นเด้อผู้ใดอยากสิไปสัมผัสอยากสิไปถ่ายรูปอยากสิไปจับไม้จับมือเพิ่นอยู่พุ่นกะกะไปได้เนาะผู้ใดอยู่ไกลเนาะผู้ใดอยู่ไกลกะเบิ่งเอาทางไลฟ์สดเอานะครับเดี๋ยวผมสิมาบอกช่องทางในการไลฟ์สดนะครับทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้าลูกทุ่งมหานครมันก็สิมีการไลฟ์สดอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเพิ่นมีการ ไลฟ์สดทุกปี นะครับหรืออ่าทางพวกผมทั้งช่องเจ็กหนึ่งทั้งเมนน้อยชาแนลทั้งทัวงอกทั้งพี่น็อตนะครับกะไปน้ำและอาจสิไลให้เบิ่งช่วงที่น้องออกมาร้องเพลงของน้องนะครับ อ่ะส่วน เอ็ม วี ของน้องกะติดตามเร็วๆนี้เด้อนะครับเพราะว่าเห็นน้องบอกว่าสิไปเฮ็ดมื้อนี้มื้ออื่นนี่ละสิเฮ็ดให้มันทัน สงกรานต์เนาะน้องก็ออกมาไลฟ์สดชี้แจงแล้วว่าทันสงกรานต์แน่นอนนะครับก็ต้องรอติดตามรอปั๊มยอดไลค์รอกดติดตามรอกดไลค์ให้น้องนะครับแล้วก็เอาไปเปิด รถแห่ในหมู่บ้านสงกรานต์เฮาก็ได้เนาะ แม่นน้อยนี่ล่ะสิไปเปิดอีกคนนึงเดี๋ยวสิถ่ายคลิปให้เบิ่ง อ่ะสำหรับมื้อนี้นะครับซ้ำนี่ก่อนเนาะซ้ำนี่ก่อนขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆนะครับเด้อที่ซอยมาอ่าเข้ามากดติดตามผมจนทุกมื้อนี้ส่องผมได้ห้าร้อยกว่าคนแล้วซ้ำนี่ผมก็ดีใจแล้วส่องเปิดใหม่เจ็ดมื้อนะครับส่องเจ็ดมื้อแปดมื้อได้ซ้ำนี่ผมก็ดีใจแล้วนะครับเนาะบ่ต้องเอาหลายคือหมู่เขาดอกบ่ต้องมีสติกเกอร์อีหยังล่ะเขาเอิ้นสติกเกอร์น้ำเงินสติกเกอร์ อ่าสนับสนุนก็ได้ดอกเนาะผมขออย่างเดียวกดติดตามให้แน่ เอามื้อนี้ไปแล้วครับขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดหน้าหรือว่าคลิปหน้านะครับสำหรับมื้อนี้ ไปเลยเด้อครับเด้อสวัสดีครับ